ตอนนี้พบกับ Ford Everest รุ่นสปอร์ต มาดูนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น C-clamp นะครับจากหน้าได้แบบนี้เลยครับ เป็นโลโก้ตัวนี้ของ Ford นี่จะเป็นลายสีดำนะครับ จะไม่ใช่สีเงินเหมือนตัวเตอร์ เครื่องยนต์ก็จะเป็น ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า คือแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ด้านข้างก็คิ้วล้อก็จะมาเป็นลายดำโครเมียมอย่างนี้เลย ครับ ลายล้อเป็นขอบ ยี่สิบ สองห้าห้าทับห้าห้า ยี่สิบ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าตัด เสริมมาเสริมอุปกรณ์จากโรงงานก็คือ ตัวกล้องรอบคัน นะครับตัวสปอร์ตจะมีกล้องรอบคันที่มาให้ ไฟข้างกันลื่นนะครับ ดูด้านท้าย ท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันครับ เป็นโลโก้คำว่าสปอร์ตนะตัวนี้ ดูภายในมาครับ เป็นบอร์ดลายหนัง เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ถ้าเราจะแต่งเพิ่ม ก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ถ้าตัวเริ่มต้นมันอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน ครับผม โอเคครับ ต่อเซล Jorn ด้านนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม หก หนึ่ง หก ครับ